สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะ คุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน FC นี่ครับเป็น เรียกอะไรไม่รู้ละ บ้านผมเรียกว่าต้มกบครับผม ต้มกบซิ่งกันแล้วกัน FC นะ คือปัญหาที่เจอใน FC กบมันชอบออกครับ เข้าแล้วชอบออกนะ FC นะ เข้าแล้วจะออก ซึ่งออกโดยวิธีใดนะครับผม นี่ครับผม FC พอมันเข้าแล้วกบมันจะดันลิ้นครับผม ลิ้นจะปลิ้น FC นะ ลิ้นจะปลิ้นออกมาข้างนอกแบบนี้ กบดันออกมาแบบนี้ครับผม นี่ ลิ้นจะปลิ้นออกมาข้างนอกแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวกบก็จะไปนะครับ ไม่อยู่นะครับ ตรงนี้ผมจะมาดัดแปลงนะครับผม บ่ให้ลิ้นมันปลิ้นนะครับผม ซึ่งอย่าว่าแหละ ออกก็เสียดายนะ เสียดาย เสียดายนะครับ อันนี้ครับ ตัวที่ผมเฮ็ดเรียบร้อย FC นะ นี่ ดัดแปลงเรียบร้อย FC นี่ นี่ผมจะผูกลิ้นไว้เลยนะ ลิ้น เดี๋ยวผูกลิ้นไม่ให้ปลิ้น FC นี่นะครับผม ดามไม้ไว้ เอาอะไรก็ได้ คือเป็นแนวทางนะ แนวทาง แนวทาง ดามไม้ไว้ด้านบนนะครับผม นี่ เดี๋ยวนะ แต่ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับผม ลองแก้ปัญหาเบิ่งนะครับ ซึ่งอย่าว่าแหละนะครับผม ใส่แล้วก็จะได้กบเนาะ บ่ได้ก็เข้าแล้วออก มันเป็นตาเสียดายแฮงนะครับผม นี่ผมผูก เดี๋ยวผูกลิ้นไว้นี่ นี่ผมผูกลิ้นไว้ข้างในนะครับผม แล้วก็สิเอาเสียบนี่ขึ้นมาข้างเทิงแบบนี้นะครับ เป็นแนวทาง แนวทางนะครับผม ก็ลองดัดแปลงเบิ่งนะครับ เพราะว่าเจอปัญหาคือกันแหละ โดยเฉพาะตะข่ายมันอ่อนนะครับผม ตะข่ายมันอ่อนมันมีปัญหาหลายนะครับ มันสิออกง่ายนะ FC นะ มันสิดันปลิ้นออกมาง่าย โดยเฉพาะถ้าว่าตุ้มกบเฮาล็อกบ่ดีนะครับ มันสิ ถ้าลิ้นมันตีลังกาอยู่เทิงแบบนี้ให้ออกง่ายนะครับ นี่ กบให้ดันเฉียงขึ้นมาแบบนี้ให้ออกง่ายนะครับผม นี่ ผมนี่ครับผม ผูกลิ้นนี่แหละ ผูกลิ้นไว้นะครับผม FC นะ ดามไม้ไว้ข้างบนนะครับ ตอนนี้ก็น่าสิ โอกาสออกน่าจะเป็นศูนย์ FC นะ ถ้าเข้าแล้วคือบ่ออกนะครับ เอาลวดผูกเอาครับ เป็นแนวทาง แนวทางครับ แนวทางในการ ซึ่ง ว่าเจอปัญหากันเลยนะครับผมใส่ตุ้มแบบนี้นะครับ ลองดัดแปลงแก้ไขเบิ้งนะครับผม ลองไปก่อนนะครับ ใส่มีอย่างดีๆกันมาแชร์กันมาแชร์กันคลิกแชร์กันนะครับผม บางทีก็คิดบ่ออกนะครับผม คิดบ่ออกบอกไม่ถูกนะครับ FC มาแนะนำกันนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับผม บางอย่างอาจจะง่ายๆครับแต่ว่า เราคิดว่าฮอดก็มีนะครับคิดไม่ถึงครับว่า เส้นผมบังภูเขานะครับผม นี่นะครับ นี่ผมก็ดึงไว้ทางเลยดึงเชือกดึงลิ้นไว้นะครับผม มีการดัดแปลงผมลองดัน ดึงผมดัน ลิ้นมาให้เบิ้งมาซีออกบ่ เอาไปเกาะ ง่ายครับ ผูกไว้ เดี๋ยวผูกแรงถ้าดึงแรงมากเดี๋ยวมันจะดึงลิ้นขึ้นมาเดี๋ยวเหยื่อมันจะออก นะครับ ดึงพอให้ลิ้นมัน อยู่ตัวพอดี นี่ปึ๊บ ปั๊บปั๊บ ถ้าในนี้มันแข็งกับเพราะว่าครับผมถ้าแข็งกบเข้ายากคือว่าลิ้นมันแข็งกับ กบมันก็บ่เข้าคือเก่านะครับ เราเก็บแค่แบบนี้นะครับผมดันให้เบิ้ง ครับครับครับ ปึ๊บให้แน่นนะ ปึ๊บ นี่เอานะครับ สมมติกบมันเข้านะครับผมกบมันเข้ามันก็ เข้าได้แบบนี้กบเข้าได้เข้าได้เข้าได้แต่ว่าออกทีนี้ คือดัน ไงไม่ออกนี่ติด ไม่ติดไอ้ตัวเชือกเรานะครับติดเชือกเรานะครับทีนี้ ก็น่าจะช่วยได้นี่ผม นะกบน่าจะออกยากอยู่นะครับผมทีนี้ ทาง โอเคนะครับผมก็ ลองให้เบิ้งครับลองให้เบิ้งครับลอง ไปวิเคราะห์แก้ไขเบิ้งครับ FC นะ ก็มีหลายวิธีนะครับหลายวิธีหลายแนวทางนะครับ เอา ครับ ครับ น่าจะโอเคน่าจะหมดปัญหา เรื่องกบออก ซ่อมแซมเครื่องมือหากิน ครับ เพื่อเป็นแนวทาง นะครับผม ครับ ปึ๊บ เจียว เจียว ซ่อมแซมเครื่องมือหากิน กบช่วยเยอะครับกบในออกยากอยู่นะครับ หมดตั้งหมดสิทธิ์ออกเพราะว่า ถ้าออกแสดงว่ากบ มันเก่ง ก็จะไปถึงคราวมัน นะครับก็ปล่อยมันไปเนี่ย ครับครับ ทีนี้ออกออนไลน์ซื้อมา4ตัวไม่ซื้อมาเพิ่มอีก4ตัว ลองเห็นเบิ้งครับลองดัดแปลงเบิ้งดัดแปลงเบิ้งครับ นี่ทำ2ตัวนี่ ครับผม ถ้าออกก็คือ เราไม่ต้องเอากบก็ปล่อยไปซะครับผม โอเคนะครับผมก็เป็นแนวทางนะพี่นะ มาแนะนำมาแชร์กันนะครับขอบคุณการรับชมนะขอบคุณทุกการติดตาม เป็นต้มกบแบบนี้ต้องดัดแปลงนะพี่นะ รับรองกบไม่ออกนะ FC ของแท้นะครับ ต้มกบ โอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมรอครับสวัสดีครับ